ไปครับความคืบหน้าความสัมพันธ์ไทยซาอุครับในเรื่องของการส่งเสริมการค้าการลงทุนการท่องเที่ยวครับซึ่งล่าสุดนายดอนปรมัตถ์วินัยครับรองนายกรัฐมนตรีก็นำคณะผู้แทนภาคเอกชนเดินทางไปที่ซาอุดิอาระเบียนะครับ ข้อการเดินทางครั้งนี้ครับได้มีการหารือการซื้อปุ๋ยเคมีจากซาอุครับเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนปุ๋ยเคมีภายในประเทศ
ครับ
และก็ร่วมพิธีเปิดเทศกาลอาหารฮาลาลไทยนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นกิจกรรมส่งเสริมการตลาดผลิตภัณฑ์ฮาลาลของไทยที่จะเจาะตลาดที่ซาอุ และนอกจากนี้มีการลง เอ็ม โอ ยู สามฉบับหลักๆด้วยกัน
ครับ
นะครับก็คือ ในเรื่องของการจัดตั้งสภาความร่วมมือไทยซาอุดิอาระเบียที่จะมุ่งส่งเสริมความร่วมมือระหว่างภาคธุรกิจเอกชนของทั้งสองฝ่ายนะครับอันนี้เป็นการลงนามฉบับที่หนึ่งฉบับที่สองครับเป็นในเรื่องของททท.แล้วก็บริษัทส่งเสริมประเทศไทยในตลาดซาอุแล้วก็ตลาดตะวันออกกลาง ซึ่งบริษัทนะครับ บริษัทนี้จะเป็นผู้ให้บริการด้านการท่องเที่ยวออนไลน์รายใหญ่ที่สุดของตลาดซาอุและก็คูเวต เขาบอกว่ามีส่วนแบ่งการตลาดเนี่ยหนึ่งในสามเลยนะ
โอ้โห ใหญ่มากนะ
โอ้ของซาอุกับคูเวตอ่ะโอ้โหคุณต้น
คือประเทศเขาก็ใหญ่อยู่แล้วนะ หนึ่งในสามเนี่ยคือ
ใช่
คือมูลค่าสูงมาก
ใช่ซึ่งเออเขาเขาอยู่สองสองสองประเทศนี้แต่ว่าพื้นที่ในการทำมาหากินของเขาอ่ะก็คือตะวันออกกลางทั้งหมด
ครับ โอ้โห แล้วรวยๆทั้งนั้นแถวนั้น
ใช่รวมถึงเอ่อแอฟริกาทางตอนเหนือด้วย
ครับ
โอ้เนี่ยพอทททจับมือกับบริษัทนี้
อืม
ก็ถือว่าโอเคแล้วนะฮะ
แต่เนี่ยมันเลย
ใช่อ้าวต่อไปฉบับที่สามครับก็คือทททอีกเหมือนกันนะครับร่วมกับสายการบินของซาอุดินะฮะซึ่งบันทึกข้อตกลงฉบับนี้และก็สายการบินก็จะขยายเรื่องความร่วมมือในการส่งนักท่องเที่ยวนะครับ ของชาวซาอุดิอาระเบียมาเที่ยวที่ประเทศไทยหรือว่าของไทยอยากจะไปซาอุก็เริ่มมีแล้วนะบางคนก็ไปเที่ยวซาอุแล้วก็มี
ครับ ครับ ใช่นะครับก็ส่วนใครสนใจไปทำงานซาอุนะ
นะฮะ
เขาบอกถ้าแรงงานฝีมือดีเนี่ย
อืม
วันหนึ่งเนี่ย สามพัน ถึง สี่พัน บาทเลยนะ
ใช่
ถ้าคิดเป็นเดือนเดือนเป็นแสน
ใช่
ท่านลงทะเบียนได้ที่สำนักงานจัดหางานทุกจังหวัดทั่วประเทศหรือว่าลงทะเบียนทางเว็บไซต์ของกรมการจัดหางานก็ได้
ครับ
ตอนนี้ก็เริ่มทยอยเดินหน้าในเรื่องของการจัดส่งคนไทยไปทำงานที่ซาอุ
อืม ครับ อือฮึ
ซึ่งเขาต้องการแรงงานจำนวนมากนะ
ใช่ครับ
ทั้งแรงงานทั่วไปและก็งานช่างฝีมือเฉพาะทางต่างๆเนี่ยภาครัฐพร้อมช่วยเหลือเต็มที่พร้อมสนับสนุนในเรื่องของการพัฒนาฝีมือแรงงาน
อืม ครับ
ให้ท่านเก่งมากขึ้น
อืม ครับ
รายได้จะได้มากขึ้น ให้ท่านมีการเตรียมความพร้อม
ใช่
มีการเรียนรู้เพื่อที่ไปอยู่ที่ประเทศเขาได้อย่างมีความสุข
อืม
ก็ติดต่อได้ที่จัดหางานทุกจังหวัดนะครับ
ครับ ครับผม